สวัสดีค่ะ ครูเบลนะคะ ชยานิจิราโรจเจริญค่ะ เป็นครูจากสถาบัน The Drama Academy by ครูเงาะค่ะ ความรู้สึกที่ได้เป็นกูรู master ของเวทีนะคะ คือรู้สึกว่าการที่เอา acting เข้าเป็นส่วนหนึ่งใน mission ใน challenge สำคัญเนี่ย จะสามารถวัดศักยภาพ และก็จะทำให้เห็นว่าใครกันแน่ที่สมตำแหน่ง ต้องบอกก่อนว่าการแสดงคือการทำจริงๆ เพียงแต่อยู่ในสถานการณ์สมมุติ เราแสดงทุกวันเพียงแต่เปลี่ยนบทบาท วันนี้คุณเป็นผู้เข้าประกวด คุณกลับบ้านไปเป็นพี่ คุณกลับบ้านไปเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณกลับบ้านไปเป็นน้องสุดท้อง มันคือแค่การเปลี่ยนบทบาท แต่สิ่งสำคัญคือการดึงศักยภาพของตัวเอง ดึง character ของตัวเองที่เป็นจุดแข็งออกมาผ่านตัวละครให้ได้มากที่สุด สิ่งนี้คือจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเห็นเสน่ห์ได้ เพราะฉะนั้นใน challenge เนี้ยค่ะ จะเป็นตัวโชว์ว่าตัวคุณอะเป็นแบบไหนกันแน่การเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมใจและเตรียมกาย เพราะนักแสดงอาวุธสำคัญคือเสียงกายใจมาแต่ตัวและหัวใจ และดูอิดทำให้มันเต็มที่นะคะ ฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะว่าเราจะมาสนุกกันมาทำให้เต็มที่ คิดว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของโอกาส เพราะฉะนั้นตักตวงให้ได้มากที่สุด สุดท้ายนะคะ ปลายทางเราต้องหวังว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้มาครอบครอง แต่สำคัญที่สุดคือระหว่างทางต่างหากว่าเราอ่ะจะได้เรียนรู้อะไรและเป็นตัวเองที่ดีขึ้นแบบไหนได้บ้างค่ะ